3 เทคนิคการซ้อมพูดแบบขั้นบันได เคยไหมคะเวลาที่เราจะขึ้นไปพูดบนเวที ไม่ว่าจะพูดในบทบาทของการทำหน้าที่พิธีกร หรือขึ้นไปพูดในโอกาสต่างๆ ค่ะ กลัวลืม ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ดังนั้นการซ้อมนี่แหละค่ะที่จะทำให้เรามีความมั่นใจ และไม่ลืมบทที่เราจะขึ้นไปพูดค่ะ แต่การซ้อมก็ต้องมีเทคนิคเหมือนกันนะคะ เทคนิคแรกค่ะ ซ้อมอ่านก่อนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ อาจารย์ธัชช่าก็นั่งทำสคริปต์นะคะ ที่จะขึ้นไปพูดเป็นพิธีกรค่ะ หลังจากที่อาจารย์ธัชช่านะคะได้ซ้อมอ่านแล้วนะคะ คืออ่านไปก่อนค่ะ อ่านเพื่อเราเข้าใจค่ะ นี่คือรอบแรกนะคะ พอรอบที่2เนี่ยให้เราพูดตามสไตล์ของตัวเราเองค่ะ เพราะว่าเราเข้าใจแล้วเราก็สามารถที่จะเล่าให้เขาฟังได้นะคะ รอบ3เนี่ยให้เราทำเหมือนกับเราขึ้นไปบนเวทีจริงเลยค่ะ เดินขึ้นไปบนเวที ถือไมค์เริ่มต้นพูดทำยังไง ซ้อมเหมือนกับเราอยู่บนเวทีจริงเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ แม้กระทั่งการซ้อมเรายังต้องมีเทคนิคเลยนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจนะคะ และก็ลดปัญหาการลืมบทค่ะ บนเวทีค่ะ ถ้าได้ผลยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อให้กับผู้ที่มีปัญหาด้านการที่ไม่มีความมั่นใจในการพูดบนเวทีด้วยนะคะ จะได้ช่วยแก้ปัญหาไปด้วยกันค่ะ อาจารย์ธัชช่าก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ต้องการจะฝึกพูดบนเวทีในทุกรูปแบบค่ะ